เงินหายไปจากบัญชี 3,000 บาทครับ เธอก็งงว่า
ค่ะ
เราไม่ได้กดเราไม่ได้ถอนหายไปได้อย่างไรครับ คุณพิมพิชชาก็เอาหลักฐานครับ ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บ้านหม้อที่สระบุรี เธอบอกว่ามีข้อความเนี่ยบอกว่ามีการโอนเงินออกจากบัญชีของเธอไป 3,000 บาท แต่ไม่ได้ระบุปลายทางว่าเงินไปที่ไหนครับ ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารจนทราบว่าเงินเนี่ยถูกกดถอนออกจากบัตร ATM ซึ่งเธอเคยผูกบัตร ATM กับบัญชีไว้จริง แต่ยกเลิกไปนานแล้ว เงินในบัญชีนี้เป็นเงินค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แล้วก็เลี้ยงดูลูก ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยดูดเงินในบัญชีมาแล้วครั้งหนึ่งสูญเงินประมาณ 70,000 กว่าบาทครับ ทั้งนั้นเนี่ยเธอไปตามมาจนคืนได้ แล้วหลังจากนั้นครับเธอก็ไปโหลดแอป เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อ เธอบอกว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เงินในบัญชีของเธอหายไป แทนที่จะเป็นการปกป้องเงินกลับเป็นกลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ